เมืองครับ ช่วงนี้นะครับบอกไว้เลยนะครับ มาวันไหนก็มีแต่ยุโรปนะครับ ยุโรปทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับมาจะมาเป็นรถตู้เลยนะครับหรือว่ารถทัวร์ก็ว่าได้ ถ้าอยากมาเป็นรถทัวร์นะครับเยอะขนาดนี้ นี่มันตรุษจีนหรือตรุษฝรั่งกันแน่นะครับพี่ๆ ตรุษจีนแผงฤทธิ์นะครับฝรั่งบุกเมืองไทยแล้วฝรั่งบุกเมืองไทยแล้วนะครับ ป๊าดนะครับเห็นแล้วก็ออนซอนยินดีนำนักท่องเที่ยวเมืองไทยยินดีนำคนไทยนะครับที่ได้ ยุโรปหลายพันคนเลยนะครับวันนี้ยุโรปหลายพันคนเลย สองภาคข้างนะครับ มีแต่ยุโรป วันนี้ที่ไอคอนสยามนะครับพี่ๆ ที่ 28 มกราคม 2568 นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเยอะมาก หลายคนนะครับมาร่วมฉลองตรุษจีนที่เมืองไทย บอกนะครับหลั่งไหลกันมาแบบ ทุกสารทิศ ไอคอนสยามแทบแตก สุดอลังการจริงๆ มากันเยอะมากๆ
That people like for tomorrow 28 that you can join our program of like a luck of God ก็คือจะมีเป็นวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เนี่ยนะครับใครอยากจะเสริมดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ เรานะฮะมีช่วงเวลาดีๆครับก็มาร่วมทำพิธีนะครับพิธีขอพรองค์ชายเทพเจ้าไฉสิงเอียะซึ่งนำโดยอาจารย์คาถาชินบัญชรหรือด็อกเตอร์คาถาชินบัญชร
โอ
ก็เป็นซินแสชื่อดังของเมือง
้กลายเป็นแบบนี้แล้วกลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับพี่ๆ
นะครับท่านจะนำพิธีกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภกับเทพเจ้าไฉสิงเอียะในวันที่ 28 ก็คือวันพรุ่งนี้นัดเจอกันในช่วงเวลา
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆ FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
นี้ตรงศาลเจ้า
ตอนนี้ผมอยู่ที่ไอคอนสยามวันนี้ก็จะพาพี่ๆนะครับมาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้
หรือจะมา
พี่ๆได้รับชมนำกันนะครับใกล้วันตรุษจีนแล้วนะครับมื้อนี้ก็ วันที่ 28 มกราคม 2568 นะครับ
Of luck that we will
นักท่องเที่ยวบอกได้เลยนะครับพี่ๆข้างในห้างบอกก็แรงงงมากแบบนี้ห้างแทบแตกเอาไปเบิ่งนำกันนะครับ
10 p.m.
ป๊า
until 12 p.m. So Can join this ceremony together.
ด
明年我们有
ทุกสัญชาตินะครับช่วงนี้ยุโรปหนีหนาวเข้าเมืองไทยเยอะจริงๆนะครับแต่ละค่ำคืนนะครับเบิ่ง
到12点
ตรุษจีนแผงฤทธิ์นะครับพี่ๆวันตรุษจีนแผงฤทธิ์ ยุโรปบุกมาแบบจุกๆ
ทำพิธีไปพร้อมๆกันนะครับรับกระแส
มาเป็นขบ
โชคลาภ
วนมาเป็นขบวนเลยนะครับ
ซึ่งทุกปีท่านจะลงมาหนึ่งครั้งและปีนี้ท่านจะให้พร
เวทีแห่งนี้นะครับมีการแสดงทุกวันทุกวันนะครับ
เราเป็นคนเมืองบางครั้งพื้นที่ในบ้านอาจจะไม่ได้เปิดโล่ง
แล้ว baokilengก็จะอัปเดตการแสดงให้เบิ่งอีกสักคลิปนะครับแต่ว่าวันนี้
ฟ้าอาจจะไม่ได้เปิดพื้นที่อาจจะไม่พอเหมาะ
พาเดินชมนักท่องเที่ยวก่อนนะครับ
ในการบูชาอาจจะไม่ครบมาที่นี่ดีกว่าครับมาด้วยหัวใจและรับพรพร้อมๆกัน
ก็เรียนเชิญกันได้
เรียนเชิญครับ
วันพรุ่งนี้ค่ะส่วนสำหรับในวันที่
โอ้โห
29 เรายังมีกิจกรรมพิเศษด้วย
เช่นอะไรครับ
สำหรับในวันที่ 29 นะคะนั่นก็คือเป็นวันตรุษจีนคุณจะได้เจอกันกับไป๋หลิงฮอง and we will have very special
ยุโรปพังงานยุโรปพังงานนะครับเต็มหมดเลย
So for that day that we all Chinese New Year. So please everyone you join our activities that you can see the famous person in Thailand and famous
เดือนแรกนะครับพี่ๆน่าจะ3 ล้านขึ้นถึงแน่นอนนะครับ3 ล้านกว่า ตั้งแต่เดือนแรกนะครับ ขนาด10 กว่าวันที่ผ่านมายังถึงแล้วนะครับ2 ล้านกว่า ครับตรงนี้
ค่ะ
แทบไม่อยากเชื่อนะครับเบิ่ง
还有其他的活动在29 号，那个你们也可以来参加。
นักท่องเที่ยวเมืองไทยไม่แผ่วจริงๆ ยิ่งเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ
有两个人，他们是泰国的明星，
โอ้โห เกินคำบรรยายนะครับพี่ๆ
那个你们可以来参加我们的活动啊，但是是在29号。那我的意思是今天来了，明天来，后天来，天天来参加我们的活动也可以。
นะครับเป็นกิจกรรมที่มีค่าใช้จ่ายนะครับมารับความมงคลกันได้ครับตอนนี้เราก็มี เวลาของการแสดงของเราได้เริ่มขึ้นแล้วในส่วนของคนรอคอย การแสดงนะครับจากประเทศจีน
ยุโรปมากู้เป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับพี่ๆตรงนี้นะครับ
And right now that I really recommend everyone to come in here to see our performance of the day that they from China. 好的，你们准备好了没有？现在我们要表演，那你们看看，他们是从中国来的。
และตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะช้างป่าสาธารณประชาชนจี
Please give a round of applause.
น
เมืองครับ ช่วงนี้นะครับบอกไว้เลยนะครับ มาวันไหนก็มีแต่ยุโรปนะครับ ยุโรปทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับมาจะมาเป็นรถตู้เลยนะครับหรือว่ารถทัวร์ก็ว่าได้ ถ้าอยากมาเป็นรถทัวร์นะครับเยอะขนาดนี้ ป๊า เบิ่งครับพี่ๆ อลังการสุดๆนะครับ นักท่องเที่ยวเมืองไทย
เรื่องของอะไรครับ ไว้เอากินไหมครับผมหรือว่า ท่าเรือที่สี่ไหมครับ
ยิ่งออกมาเยอะแบบน่าทึ่งจริงๆนะครับ โอ้ โอ้ บรรยากาศที่ไอคอนสยามนะครับ พวกแหล่งจะ กะเอามาอัปเดตเกือบแทบทุกวันเลยนะครับพี่ๆ ไอคอนสยามช่วงเทศกาลตรุษจีน อันนี้นะครับเพิ่นก็ทำร้านขาย
1,990จ้า
อาหารเพิ่ม
พี่วิสิตครับ ยืนให้ก็ยื่นทางนี้ก็ได้ครับ
ดอกไม้สวยมากครับ บางอาพี่ๆบุกมากันขนาดนี้เลย ยุโรปคงตื่นเต้นนะครับมาเห็นประเทศไทยครั้งแรก แห่กันมายกใหญ่นะครับเห็นไหม มากันเป็นทีมงาน ยุโรปพังงาน ยิ่งดึกยิ่งหลั่งไหลมานะครับ ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับโอ้ยอ่อนซอนนะครับมีแต่ฝรั่ง นี่มันตรุษจีนหรือตรุษฝรั่งกันแน่นะครับพี่ๆ ตรุษจีนแผงฤทธิ์นะครับฝรั่งบุกเมืองไทยแล้วฝรั่งบุกเมืองไทยแล้วนะครับ ป๊าดนะครับเห็นแล้วก็ออนซอนยินดีนำนักท่องเที่ยวเมืองไทยยินดีนำคนไทยนะครับที่มีนักท่องเที่ยวแบบนี้นะครับเพราะว่าคนไทย บริการดีนะครับสมศักดิ์ศรีนะครับอันดับ2ของโลก เมืองที่ดีที่สุดในปี 2025 หลั่งไหลกันมาจน น่าตกใจนะครับเบิ่ง โอ้มีแต่ฝรั่งนะครับ หลั่งไหลลงนะครับ บุกมาแบบจุกๆ มึงครับทางนั้นครับ ห้างกับไปที่นั่นกัน ตรงนี้นะครับเป็นเรือยูนิคอนครุสนะครับนักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลลงนะครับ ใครมากก็ติดใจแน่นอนนะครับล่องเรือที่ ไอคอนสยามนะครับ แทบไม่เชื่อแล้วครับพี่ๆวันนี้ท่าเรือแตก ตรุษจีนแฝงฤทธิ์ แตกตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะครับ สุดคำบรรยายไทยแลนด์เท่านั้นที่มีแบบนี้ ยังยืนต่อแถวอยู่นะครับมาเป็นขบวน ยุโรปติดใจประเทศไทย ที่มืดๆนะครับพี่ๆนั่งนำก็เยอะนะครับเห็นบ่ ต่อแถวก็ปู๊นสุดแถวเลย ก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็เต็มอยู่นะครับมีแต่ยุโรป ตรงนี้เยอะจริงๆ
อันนี้บอกกันก่อนนะไม่ต้องตักเผื่อกันนะ
ฟังครับพี่ๆลงเรือดินเนอร์วันนี้ แห่กันมายกใหญ่นะครับ แต่ว่าคนไทยก็บริการทั่วถึงเหมือนเดิมนะครับ มาเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่ ไม่มีใคร ยอมไปข้างบ้านเลยนะครับ หลั่งไหลกันมาเที่ยวไทยจนหมด ฝรั่งทั้งนั้นนะครับ ยิ่งข้างบ้านนะครับมีข่าวไม่ปลอดภัยฝรั่งยิ่งหลั่งไหลมาไทย เยอะที่สุด ต่อแถวยาวเหยียดนะครับ ยุโรปเต็มท่าเรือ เกินคำบรรยายจริงๆนะครับสำหรับ วันอังคารเนอะนะครับพี่ๆถ้าวันตรุษจีนจริง อาจจะเยอะกว่านี้อีกนะครับเห็นบ่นะครับ มาเป็นสัญชาติเลยนะครับ โอ้ ยุโรปก็เยอะจีนก็เยอะนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ธงชาติจีนนะครับ น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับพี่ๆ
他们都在那儿。
อ๋อแต่ตรุษจีนยิ่งจีนบุกมาครับ จีนบุกมาแล้วครับน่าจะเหมาเรือไปเลยนะครับ ท่องเที่ยวชาวจีน จีนกับฝรั่งไม่แพ้กันเลยตอนนี้ ผมบอกนะครับ นี่แหละนะครับพี่ๆที่มาของคำว่าจีนบุกมาท่าเรือแทบแตกนะครับ แต่ยังไงนะครับก็สู้ฝรั่งไม่ได้นะครับฝรั่งเยอะกว่า ยุโรปเยอะกว่านะครับ เมืองครับตอนนี้ โอ้โห ปังจริงๆปังบางแถวนะครับประเทศไทย สุดยอดจริงๆนะครับมีเงิน ยิ่งตอนนี้รถไฟฟรีนะครับยิ่งมากันเยอะ เมืองไทยเท่านั้นนะครับ รถไฟก็ให้นั่งฟรีนะครับ วีซ่าบางสัญชาติก็ฟรีนะครับ เลยทำเป็นแบบนี้เลยนะครับอ๋อ มากันแบบจุกจุก จุกจริงๆนะครับเต็มแล้วท่าเรือ เกินคำบรรยายนะครับเกินคำบรรยาย ยุโรปหลายพันคนเลยนะครับวันนี้ยุโรปหลายพันคนเลย สองภาคข้างนะครับ นี่แต่ยุโรป ฝั่งนี้ก็ยุโรป เบิ่งครับพี่ๆยังคงหลั่งไปเรื่อยๆนะครับตรงนั้นแน่นแล้ว แน่นจริงๆ นึกว่าจะไปแต่เยาวราชนะครับมาไอคอนก็เยอะเด้อนะครับ ต่างชาติไม่ได้ไปแต่เยาวราชนะครับไอคอนก็เยอะ เยอะทุกท่าเรือ ว้าว อลังการมากครับ
喜欢的话，请大家掌声鼓励，真的太好看了，这儿表演。
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ baokileng ก็มาอัปเด
这个表演是The Celebrate on Chinese New Year Day,
ตนักท่องเที่ยวให้พี่ๆรับชมส่ำนี้นะ
and for the next show
ครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อ
that we call Blessing
เป็นกำลังใจให้baokileng ทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทาย
我们也还有其他的表演，这儿表演
ผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุน baokileng โดยการกดแชร์ออกไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
真的好看了。那好的，请大家。